ถ้าเกิดคุณใช้ชีวิตแบบทวนกระแสก็คือ คุณไม่ยอมอนุญาตให้ตัวเองไหลไปกับโฟลว์ของชีวิต แต่คุณไปต่อต้านมัน นี่จึงเป็นสาเหตุของความเหนื่อยความท้อของคุณหนทางขึ้นเขามีหลายทาง มีทั้งทางที่เหนื่อยยุ่งยากซับซ้อน แล้วก็ทางที่ง่ายเบาสบาย ขึ้นอยู่กับคุณว่า ถ้าเกิดคุณอยากขึ้นไปถึงยอดเขาอ่ะ คุณจะเลือกหนทางไหน มันนำพาให้คุณขึ้นไปสู่ยอดเขาได้ทั้งหมด คุณจะเลือกแบบง่าย คุณก็จะเห็นหลักฐานของคนที่แบบขึ้นยอดเขาไปได้แบบง่าย ๆ แต่ถ้าคุณเลือกคุณบูชาความเหนื่อยยากความยุ่งยากซับซ้อน คุณก็จะเจอแต่หลักฐานแบบนั้น แล้วคุณก็จะคิดว่าอ๋อชีวิตเนี่ยมันจะต้องยุ่งยากซับซ้อน แล้วคุณก็จะใช้ชีวิตตามความคิดของคุณแบบนั้นเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกท้อรู้สึกเครียดรู้สึกหมดพลังไม่อยากทำอะไรต่อ ให้คุณกลับมาสำรวจที่ความคิดตัวเองว่า ตอนนี้คุณกำลังใช้ชีวิตแบบทวนกระแสอยู่หรือเปล่าคุณกำลังต่อต้านอะไรบางอย่างหรือเปล่า แล้วคุณจงรู้ไว้ตรงนี้เลยว่าธรรมชาติของมนุษย์คือความเบาสบายความเรียบง่ายความโฟลว์ ถ้านอกเหนือจากนั้นคือเป็นการต่อต้านชีวิต